ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ Flame Hair Tonic ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ @firm ไปหลอนกันครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายไปที่เรียบร้อย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับน้องนัทครับสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์
จ้า
คำถามแรกเลยอาจารย์สบายดีนะครับ
สบายดีครับแล้วก็ใช้คำว่าแข็งแรงขึ้นด้วยเพราะว่าเราทำงานเยอะเราก็เหมือนกับคนไม่ได้อยู่เฉยครับมันก็เลยพัฒนาร่างกายไปพร้อมกับตัวเราด้วย
โอ้โหสุดยอดไม่ได้เจออาจารย์นานมากนะ
ใช่ใช่ใช่ยังอยากไปหาอยู่เหมือนกันวันนั้นคุยกับอูก็เดี๋ยวหาเวลาว่างเดี๋ยวอาจจะไปเจอกันเนาะ
ได้เลยครับอาจารย์สะดวกที่สุดยินดีที่สุดเลยครับอาจารย์
ครับขอบคุณมากจ้า
นะครับหนึ่งเรื่องที่จะมาฝากคืนเผาผีของเราก็คือลูกศิษย์โดนคุณไสย
ใช่
ใครอาจารย์
ต้องบอกนั้นอย่างนี้ครับหลังๆอาจารย์ออกรายการเยอะเนาะแล้วก็ใช้คำว่าจุดเริ่มต้นมาจากนัดกับอูด้วยที่ทำให้อาจารย์เป็นที่รู้จักของคนหมู่มากขึ้นไปแล้วก็มีการเชิญไปสัมภาษณ์เหมือนที่สัมภาษณ์กันแบบเนี้ย
ครับ
วันนั้นก็เป็นหนึ่งในรายการที่เขาเชิญอาจารย์ไปสัมภาษณ์ก็คือเป็นไลฟ์สดเหมือนกัน แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่เป็น FC ของรายการนั้น
อือหือ
เขาอยู่ดีเขาก็ยิงตรงเข้ามาเลยว่า ลูกสาวเขามีปัญหา
ครับ
น่าจะโดนของเขาใช้คำนี้นะเขาใช้คำว่าน่าจะโดนของที่สำคัญคือ เขาเป็นสายวิทยาศาสตร์หมายถึงว่าตัวคุณแม่เขาก็เป็นคุณหมอด้วย
อืม ครับ
เขาไม่ได้เชื่อด้านนี้โดยตรงเพียงแต่ว่า พฤติกรรมมันค่อนข้างจะแปลกไปแล้วก็ตัวลูกเขาไม่เคยมีอากัปกิริยาแบบนี้ซึ่งเขาก็ไม่มั่นใจเขาถึงถามเราหมายถึงว่าณวันนั้นเนี่ยพออาจารย์ไลฟ์สดกับพิธีกรท่านหนึ่งแล้วก็เขาก็เลยถามว่าอากัปกิริยาเป็นประมาณนี้นี่นี่นี่อาจารย์มองแบบไหนซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ย
ครับ
อาจารย์ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับอาจารย์เป็นคนที่สามารถมีเซนส์จากพลังงานของท้าวเวสสุวรรณเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ชื่ออาจารย์ยักษ์แดงก็คือเป็นใช้คำว่าร่างทรงก็ได้ร่างทรงของท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะเห็นในเรื่องของรูปแบบพลังงาน หลายๆอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของผี ในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีก่อน
อืม
พอคุยกันมันเหมือนเราคุยกันอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะใช้การเพ่งจิตเข้าไปซึ่งอาจารย์ก็จะถามบางคำถามเพื่อ ให้เขาเปิดในเรื่องของการยอมรับอาจารย์เพื่อให้เขาไปเห็นได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ อาจารย์บอกว่าอย่างเงี้ย น่าจะต้องไปกินอะไรมาซึ่งมันเป็นการทำของ เขาว่าตกใจเพราะเขาไม่ได้เล่า
อ๋อ
สาเหตุให้เราฟังว่าเขาโดนจากอะไรแต่เขาตกใจเพราะว่าเขาบอกว่าลูกเขาอ่ะไปตั้งแคมปิ้งกับเพื่อนที่ต่างจังหวัดพอดีแล้วมีการเหมือนกับ
ครับ
นั่งกินนั่งดื่มกัน
อืม
ซึ่งอาจารย์บอกว่า มันจะต้องเป็นการที่เกิดจากการกินอารมณ์เหมือนถ้าน้องนัดไปภูทับเบิกไปภูกระดึงไปตั้งแคมป์ไปกางเต็นท์เนาะมันจะอุปกรณ์มันจะไม่ได้ครบครันเหมือนตอนอยู่บ้านดังนั้นเนี่ยเรื่องของมีดช้อนส้อมเรื่องจานอะไรเงี้ยมันก็ถ้าเป็นเพื่อนกันเป็นเด็กแก๊งเนี่ยสมัยก่อนเราวัยรุ่นเนี้ยมันกินน้ำแก้วเดียวกันได้โดยเราไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วหรือว่าช้อนเดียวกันเนี้ยมันกินได้ซึ่ง
อา อืม
น้องคนนี้ก็ น่าจะไปใช้ช้อนหรือแก้วน้ำร่วมกับเพื่อนในการกิน
ครับ
แล้วเหมือนกับณจุดนั้นที่อาจารย์เห็นเนี่ยมันคือการ มาเป็นการเหมือนกับเขา ใช้ในลักษณะของถ้าภาษา คนต่างจังหวัดหรือภาษาชาวบ้านเขาจะอาจเรียกว่าใบสั่งยาสั่งหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นการทำของแบบหนึ่งซึ่งอาจารย์ไม่ได้เก่งเรื่องนี้นะอาจารย์ขอออกตัวไว้ก่อนแต่อาจารย์เห็นในเรื่องพลังงานว่ามันมีการกระทำในลักษณะของการ
อืมครับ
ให้กิน ของบางอย่างหรือสิ่งบางสิ่งที่ทำให้เกิดการโดนของได้
อ้อ
แล้วมันก็มีความเชื่อมโยงว่าคนที่ทำน่าจะอยู่ในก๊วนเดียวกัน
ครับ
สมมตินั่งกัน10 คนเนี่ย อาจจะมีนัดกับอาจารย์ซึ่งอาจารย์อาจจะ ไม่ชอบนัดมาก่อนแต่เป็นเพื่อนกันนะ
อ้อ
แล้วก็จะทำใส่นัดอะไรประมาณนี้ซึ่งการว่า
ครับ
เพื่อนนัดก็ดันทะลึ่งไปกินช้อนเดียวกับนัดหรือกินน้ำแก้วเดียวกับนัดซึ่งก็น้องคนนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่ได้โดนทำของแต่โดนลูกหลงของของนั้น
อืม
เพราะว่าไปกินของร่วมกับเขามา
อ๋อ ครับ
ก็คือเหมือนกับอารมณ์นัดเหยียบระเบิดแล้วเพื่อนโดนสะเก็ดระเบิดนะครับ
อาโอเค
ทีนี้พอกลับมาจากที่นั่นปุ๊บแล้วเขาบอกว่า สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวตอนคืนแล้วเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
เหมือนมีใครอยู่กับเขาตลอดเวลาเหมือนมีใครมองเขาตลอดเวลาแล้วทำให้เขารู้สึกกลัวทำให้เขารู้สึก ไม่ปลอดภัยทำให้รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาแล้วช่วงเวลากลางคืนเขาไม่อยากนอน
อืม
ช่วงตีหนึ่งไปแล้วเขาจะไม่ยอมนอนแล้วก็ตัวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอยากห่มผ้าห่มเดี๋ยวไม่อยากห่ม
ครับ
เดี๋ยวรู้สึกหิวเดี๋ยวก็ไม่หิวอะไรเงี้ยคือมันเป็นอากัปกิริยาของความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเดิมแปลกไปเจ้าตัวรู้ตัวด้วยนะครับหมายถึงว่า
ครับ อืม
ตัวเจ้าตัวที่โดนของเนี่ยก็รู้ตัวว่าเขาเปลี่ยนไปแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแล้วกลายเป็นว่า
ครับ
พอตอนเช้าก็เหมือนเดิม กลับมาเป็นคนปกติเหมือนเดิมแต่พอเที่ยงคืนไปแล้วเอาละเริ่มตัวร้อนเริ่มหนาวสั่นเริ่มรู้สึกว่ามีใครจ้องมองรู้สึกว่ามีคนอยู่ในห้องด้วยรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวรู้สึกไม่ปลอดภัยความรู้สึกพวกนี้กลับเข้ามา
อืม ครับ
ตรงเวลาทุกวันโดยเฉพาะวันโกนกับวันพระที่จะมีอาการแบบนี้มากกว่าปกติ
ครับ
ซึ่งในความเชื่อของอาจารย์คือ ในวันโกนวันพระประตูผีมันเปิดอยู่แล้วหรือคนที่เล่นอวิชชาหรือคุณไสยพวกนี้มันก็จะมีการลองของกันอย่างพวกที่เลี้ยงผีกระบอกพวกที่เลี้ยง ผีทั่วไปในลักษณะของการเหมือนพวก ผีฟ้าผีปอบอะไรเขาก็จะมีการทดลองเทสของกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงโพเพในวันโกนวันพระเนี่ย ถ้าเป็นลูกศิษย์บ้านอาจารย์อาจารย์จะเตือนว่าไม่ให้ออกไปข้างนอกถ้าเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดท่านในกรุงเทพอ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหานะเพราะว่าด้วยการเปิดไฟของในเมืองมันจะค่อนข้างสว่างนู่นนี่นั่นอยู่แล้วแล้วก็
อืม
การเล่นของพวกนี้มันจะต้องเป็นอยู่ในช่วงของคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่เป็นในลักษณะของที่โล่งที่อาจารย์เคยบอกว่าต้องมืดโล่งแล้วก็ดูว่ามันสามารถส่งพลังงานสามารถโฟกัสในแรงจิตพุ่งเข้าไปหาได้อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งน้องคนนี้เขาก็พอมีอาการเนี่ยเขาก็ไปหาหมอมาอาทิตย์หนึ่งก็ไม่หาย
อืม
กลายว่าอยู่ดีรู้สึกว่ามันเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นจนแม่เขาไม่สบายใจแล้ว ประกอบกับวันนั้นอาจารย์มีไลฟ์สดพอดี คุณแม่เขาก็เลยโทรมาถามในไลฟ์สดอาจารย์บอกว่าเฮ้ย น่าจะโดนของนะถ้าสะดวกก็อยากให้มาที่บ้านเพราะว่า เห็นประมาณหนึ่งไม่ได้เห็น 100% ดังนั้นเนี่ยถ้าให้เจ้าตัวมาที่บ้านน่าจะเห็นมากขึ้นอาจารย์บอกแบบนี้แล้วก็เขาก็เลือกที่จะมาที่บ้านแต่เขาเลือกวันที่มาที่บ้านคือเป็นวันที่อาจารย์มีพิธีสวดมนต์ด้วย
อืม ครับ
ประจำบ้านอยู่แล้วก็คืออาจารย์จะมีพิธีสวดมนต์จุดเทียนกับลูกศิษย์อยู่แล้วโดยพื้นฐานทุกเดือนเดือนละ1
อ้อ
ครั้ง วันนั้นเขาก็ขอมาวันนั้นเลยเพราะว่าเขาใจร้อน แต่กลายว่าตอนที่เขามาอาจารย์ทำพิธีลงทรงอยู่นู่นนี่นั่นอยู่ทีนี้เนี่ย ตัวน้องกับคุณแม่เขาเข้ามาปุ๊บ สิ่งแรกที่เขาพูดกับอาจารย์ตอนที่เข้ามาในห้องนะตอนแรกอาจารย์ไม่ได้คุยเพราะว่าอาจารย์เนี่ยทำพิธีกรรมอยู่ในการจุดเทียนบริกรรมคาถาสวดมนต์ขอพรท่านพ่อให้ลูกศิษย์นู่นนี่นั่นก็เลยบอกให้เขานั่งสวดมนต์กับเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์
ครับ อืม
แต่ตัวเขาเองอ่ะเขามาเล่าในห้องที่หลัง ว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ย ทุกคนที่เห็นเขาหรือแม้กระทั่งแม่เขารู้สึกว่าเขาแปลกแล้วเขาทำตาขวางใส่คนหมดเลย
ครับ
เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากอยู่ตรงนี้เขาจะออกไปให้ได้แต่แม่เขาดึงมือไว้แล้วก็บอกว่าอยู่ก่อน แต่ตัวน้องเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเขาอะโมโหทำไมก็ไม่รู้ว่าต้องโมโหสถานที่นี้แล้วก็ มองคนแบบตาขวางนะครับนะ
อืม
มองคนแบบหาเรื่องอะไรก็คือแบบมองเพ่งมองจ้องอะไรเงี้ย
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอทำพิธีในเรื่องของพิธีของบ้านเสร็จมันก็จะมีเวลาว่างที่สามารถให้เขาเข้ามาคุยกับอาจารย์ได้แต่ระหว่างนั้นเขาสวดมนต์ไปละสวดชินบัญชรสวดมนต์ของบ้านในลักษณะของการทำคาถาในเรื่องของสวดมนต์ประจำบ้าน
ครับ
พอเขาเข้ามาเนี่ยในห้องของอาจารย์ที่นัดเคยเข้ามาเนาะมันก็จะเป็นห้องแอร์
ครับ
แต่ว่าน้องคนนี้พอมานั่งในห้องครับเหงื่อแตกเหมือนคนไปซาวน่า
อ้อ
เหงื่อแตกทั้งตัวเลย เหมือนอารมณ์เหมือนไปวิ่งมาราธอนมาเหมือนไปซาวน่ามาแล้วเหงื่อซกเลย
ครับ
แต่เขาอะกลับยิ้มแล้วเขาขอบคุณโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรนะคือเข้ามาปุ๊บอะ เขาขอบคุณอาจารย์เลยเขาบอกว่าเขาหายแล้ว
อะฮะ ครับ
เขาบอกเขาหายแล้วเขารู้เลยว่าเขาหายแล้วเพราะว่า
อ้อ
ตัวเด็กคนนี้เขาก็มีเซนส์ของเขานิดนึงเขารู้ว่า เขาโดนอะไรแต่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องแก้ยังไง
ครับ
เขารู้มาตลอดเขาคุยกับอาจารย์ว่า หนูเองรู้นะว่ามีคนอยู่ด้วยตลอดเวลาแต่หนูไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้คนคนนี้มันหายไป
อ้อ
แล้วก็ ขอบคุณอาจารย์ที่เมื่อกี้หนูโดนเขาบังคับให้ออกไปแต่หนูก็พยายาม ไม่ออกแล้วก็แม่ดึงหนูไว้หนูก็เลยไม่ออกไปแต่ในระหว่างที่หนูอยู่เนี่ยหนูรู้สึกโมโห
โอ้โฮ
หนูรู้สึกหงุดหงิดหนูรู้สึกอยากอาละวาดอยากกรี๊ดอยากอะไรออกมา แต่เขาก็พยายามฝืนด้วยจิตของเขาฝืนเอาไว้แล้วก็ กลายว่าพอเขาสวดชินบัญชรจบเขารู้สึกเลยว่ามันโล่ง สิ่งที่เขาพูดกับอาจารย์คำพูดแรกคือ หนูดีขึ้นแล้วใช่ไหม เขาก็ยังไม่มั่นใจ
อ้อ ครับ
เพราะเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาคิดไปเองหรือเปล่าเขาถามว่าแล้วตัวหนูมันดีขึ้นแล้วใช่ไหมบอกอาจารย์บอกว่าดีขึ้นแต่อาจจะ เหมือนคนที่เคลียร์ตัวเองระดับหนึ่งแต่ยังมีแบบปลายนวมมีสะเก็ดของมันมีในเรื่องของสิ่งที่มันยังไม่หมดไปอาจจะต้อง
เออ เออ
อาบน้ำมนต์ที่บ้านไปอาบน้ำล้างหน้าหน่อยแล้วก็ในระหว่างนี้ให้หนูพยายามสวดชินบัญชรเพราะว่าบ้านอาจารย์ถือเรื่องคาถาชินบัญชรเป็นหลักเพราะว่าอาจารย์มาสายท้าวเวสสายสมเด็จพระพุทธจารย์โตอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย
ครับ
คาถานี้คือคาถาที่เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองร่างกายเราครับคาถาชินบัญชรคือการเชิญพระสารีบุตรพระอานนท์อัครสาวกของพระพุทธเจ้าเทพต่างๆให้มาคุ้มครองปกปักรักษาเราเป็นสายพุทธคุณที่ใช้คำว่าใสสะอาดด้วยซ้ำไปก็บอกให้น้องเขาอะท่องคาถานี้ให้ได้ทุกวันเพื่อเป็นเกราะคุ้มครองก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าจะกลับมาเหมือนบูมแมลงหรือเปล่าที่ออกไปแล้วก็มีโอกาสเบี่ยงเข้ามาหาตัวเราได้อีก
ครับ อืม ครับ ครับ อา ครับ
แต่ สิ่งที่เขา รู้สึกโอเคที่สุดคือเขาขอพยัญท่านพ่ออาจารย์ไปเพราะเขา เข้ามาในบ้านเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นเลยเขาเห็น เปลวไฟสีแดงที่เป็นแสงสว่างไม่ได้เป็นพลังงานที่ไม่ดี
ครับ
เขาเห็นความสว่างเหมือนพระอาทิตย์อะครับ แล้วเขาอะไม่รู้จักบ้านอาจารย์ว่าบ้านอาจารย์คือท้าวเวสสุวรรณสีแดงแต่เขาบอกว่าเขาเข้ามาแล้วมันมีความอบอุ่นเหมือนกับ
ครับ
อารมณ์คนผิงไฟเวลาหนาวครับนะ
ครับ
มันจะได้อารมณ์แบบนั้นเขาก็เลยน้องก็เลยบอกว่าหนูขออะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุมงคลที่บ้านหลังนี้ไปก็ซึ่งเป็นพยัญที่อาจารย์เคยแจกในรายการด้วย
อืมครับ
ก็เลยใส่กรอบให้เขาไปทุกวันนี้เขาหายแล้วครับเขาบอกว่าตั้งแต่ท่องชินบัญชรแล้วก็ สิ่งที่เขาจดจำได้ดีคือหลังจากที่อาจารย์เตือนคือเขาพยายามจะไม่ไปกินอะไรร่วมกับใครถ้าไม่จำเป็นแล้วก็การไปเที่ยวสถานที่ที่เป็นป่าเป็นเขาในยามวิกาลอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องดูที่มาที่ไปก่อนเพราะว่า
ครับ
สถานที่แต่ละที่มีในเรื่องของพลังงานไม่เท่ากันพลังงานไม่เหมือนกันมีความมีอาถรรพ์ไม่เท่ากันด้วย
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครกันแน่ที่ทำ
อืมจับมือใครดมไม่ได้
ใช่เพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเผลอๆคนทำก็ยังลอยนวลอยู่
ครับ อ้อ
เขาก็เลยใช้ในเรื่องของการเลือกคบคนหรือว่าการออกไปข้างนอกให้น้อยที่สุดเพื่อเซฟตรงนี้เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วเขาไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะไปมีปัญหากับใครเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาอ่ะ ไม่ได้ โดนในลักษณะของการโดนโดยตรงเขาน่าจะโดยทางอ้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยตัดปัญหาด้วยการพยายามเฟดตัวเองออกมาจากกลุ่มนั้นก่อนเพื่อให้มันไม่มีความเสี่ยงที่จะไปโดนลูกหลงแบบครั้งนี้อะไรเงี้ย
ครับ อื้อฮือ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับของวันนี้นะครับ
คือ ครับคืออาจารย์เอาจริงๆนะผมว่าน้องเนี่ยเขาก็รู้ตัวอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะว่าเขาพยายามฝืนเรื่องนี้เราเคยได้ยินมาหลายเรื่องแล้วว่าบางคนโดนคุณไสยโดนของเนี่ยพอจะไปที่วัดหรือว่าไปที่สถานที่ใดสักที่หนึ่งเนี่ยที่จะเขารู้ว่าจะโดนถอนเนี่ยเขาจะพยายามบ่ายเบี่ยงนะเขาจะพยายามนู่นนี่นั่นแต่ว่าน้องผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงเนาะอาจารย์เนาะน้องผู้หญิงคนนี้เขาพยายามฝืนอยู่กับไอ้สิ่งที่เขามองไม่เห็นน่ะทั้งที่เขาก็รู้ว่าเขามีคนตามนะแต่เขาฝืนเพื่อที่อยากจะให้ร่างกายเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ แล้วที่น่าตกใจคืออะไรรู้ครับนั้น
ครับอาจารย์
ตอนที่อาจารย์สวดมนต์ทำพิธีอ่ะอาจารย์เห็นนะครับว่ามีคนเดินเข้ามาแต่คนคนนั้นเดินเข้ามาในบ้านนี้ไม่ได้ยืนอยู่หน้าบ้านเพื่อจะรอกลับไปกับเขา
อุ้ย
อาจารย์จะเห็นเป็นกลุ่มก้อนพลังงานที่อาจารย์เคยบอกนั้นว่าเฮ้ยอาจารย์เห็นผีง่ายที่สุดเลยเพราะอาจารย์มาสายท้าวเวสอาจารย์จะเห็นพวกผีพวกพลังงานไม่ดีก่อน ดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
อาจารย์เห็นกลุ่มก้อนพลังงานอยู่ตรงหน้าประตูรั้วบ้านอาจารย์แล้วจ้องแบบเขม็งเลยรอว่าไอ้คนคนนี้จะออกมาเมื่อไหร่
ครับ
เพื่อที่จะได้ ตามกลับไปเพราะว่า
โอ้โห
ไอ้กลุ่มก้อนพลังงานตรงนี้มันเข้ามาบ้านนี้ไม่ได้เพราะรู้แล้วว่าสถานที่นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลอยู่แล้วค่อนข้างจะมีฤทธานุภาพประมาณหนึ่ง
อืม
ของพวกนี้มันเป็นอารมณ์เหมือนจอง ใช้คำว่าจองกรรมจองเวรก็ได้นะอาจจะเป็นในลักษณะของ บุญเก่ากรรมเก่าด้วยคืออาจจะโอเคแหละโดนทำของนะครับแต่ ก็มีความเกี่ยวเนื่องในชาติก่อนในลักษณะของการทำอะไรมาไม่ดีร่วมกันด้วยถึงได้โดนได้ง่ายเพราะอาจารย์เชื่อแบบหนึ่งว่าคนเราถ้าไม่เคยทำผิดกับใครอ่ะการจะโดนสิ่งพวกนี้เล่นงานอ่ะมันจะโดนได้ยากเพราะเราอ่ะไม่ได้มีในเรื่องของการ
ครับ อ๋อ
ทำอะไรผิดกับใครมาก่อนแต่ณปัจจุบันอ่ะเราไม่รู้ว่าอดีตของเราหรือว่าชาติที่แล้วของเราเนี่ยเราทำกรรมอะไรไว้บ้างดังนั้นเนี่ย การไปสถานที่ไหนก็ตามที่อาจารย์จะเคยเตือนลูกศิษย์ไว้ว่าการจะไปต่างจังหวัดบ่อยๆการจะไปสถานที่ต่างๆบ่อยๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะเสี่ยงที่จะเจอเจ้ากรรมนายเวรของเราที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาอ่ะไม่ได้ไปไหนแต่เราอ่ะดันทะลึ่งไปแล้วไปเจอเขาเขามีสิทธิ์ที่จะตามเรากลับมาได้เลย
ครับ อืม อืม
โดยอัตโนมัติด้วยเพราะมันเป็นแรงกรรมที่มันลิงก์กันอยู่
ครับนะแต่ว่าน้องคนนี้ก็ ตามที่อาจารย์เล่าให้ฟังก็คือดีขึ้น
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ตามลำดับใช้คำนี้แล้วกันเนาะดีขึ้นตามลำดับ
ใช่ใช่ใช่
ครับเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องลูกศิษย์โดนคุณไสยอาจารย์ฝากติดตาม Facebook YouTube อาจารย์หน่อยครับ
เฟซบุ๊กของอาจารย์คือตัว A ตัวใหญ่นะครับ AJ ยักษ์แดงครับก็คือตัว A ตัวใหญ่ตัว J ตัวใหญ่แล้วก็ยักษ์แดงครับก็คืออาจารย์ยักษ์แดงนี่แหละครับก็ตอนนี้ก็มีผลงานหลายๆอย่างเลยอย่างล่าสุดก็เพิ่งไปออก
ครับ
ช่อง 9มารายการก้องพจน์ซดมูมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากติดตามผลงานอาจารย์ด้วยแล้วก็ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการลงหน้าหน้าทองครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขหรือการใช้เบอร์โทรศัพท์มงคลอาจารย์มีความสามารถด้านนี้ครับที่สำคัญคืออาจารย์ดูดวงแม่นมาก
นี่เนี่ยขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ครับสาธุนะครับขอบคุณนัทด้วยนะครับขอบคุณ
ได้ครับ
FC คืนเผาผีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม